สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับแต้มเด็ดแบ่งกันดูใน EP นี้นะครับ ก็จะมาจาก เกมที่ผมเล่นกระดานจริงกับแก๊ปนะครับ แก๊ปอุดมสุขในจัดจ้านกระดานจริง EP ที่307นะครับสามารถตามไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ดูข้างล่างตรงคอมเมนต์นะครับ เอาล่ะ ในเกมเนี่ย จุดเกิดเหตุมันเริ่มจากแก๊ปเขาเอาเบี้ยหงายนี้กลับไปรวมพวกนะครับ เพื่อจะหงายเพิ่มยึดพื้นที่อะไรของเขาก็สุดแล้วแต่ จังหวะนี้เขาพลาดแล้ว เขาจะโดนลุกต่อเนื่องทุกตาจนตายนะครับ8ที เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนผมจะทำให้ดูเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านพอสวิดีโอ แล้วอาจจะใครที่มีกำลังคิดได้ไกลนะ ก็อาจจะคิดในจินตนาการในหัวได้นะครับพอคิดได้อยู่ เพราะช้อยทางแยกมันไม่เยอะนะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่หรือกำลังคิดไม่ถึงเนี่ย เราสามารถตั้งกระดานได้นะครับ ยังดีกว่าไม่ได้คิดเลยนะครับโอเค แต่ถ้าทุกคน พร้อมแล้วนะครับไปคิดเสร็จแล้วได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันเริ่มเลยนะครับ ตาที่1ผมเอามาไปลุกที่ตางองู6ตานี้ดีมาก แดงมีทางเลือก2ตาคือ งอ8กับชอ8ถ้ามางอ8คือจบเกมเลย ลูกจน น้องๆที่เปิดหมากลูกม้าเทียมต้องระวังลักษณะนี้ให้ดีนะครับโดนลูกอย่างนี้ก็จนโดนลูกอย่างนี้ก็จนนะครับ ต้องระวังมันดูเหมือนปลอดภัยแต่มันคับตัวตายได้โอเคดังนั้นบังคับว่าเขาต้องมาตาชอ8พอมาชอ8ผมเอาม้าที่ตาชอ5มารุกอีกทีที่ชอ6เป็นตาบังคับนะครับ ด้วยอานุภาพของม้าเนี่ยที่ล้อมไว้เนี่ยทำให้ขุนแดงหนีมาได้แค่ตาชอช้าง8เราลุกครั้งที่3ด้วยเรือที่ชอ1ตรงนี้ บางท่านอาจจะแย้งว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาม้าขวางตรงนี้ เราตายช้าลง ไม่จริง เดี๋ยวผมไล่ลายนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ และในเกมจริงถ้าเกิด แต้มนี้แก๊ปไม่เดินอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเสียม้าตัวนี้ ยังไงก็แพ้นะครับ3ลุกเข้าไปปุ๊บเขามี2ตา ยอหญิง8กับยอหญิง7ตานี้เป็นตา บีบบังคับอีกแล้วให้ต้องไป ยอหญิง7เพราะถ้ามายอหญิง8จะโดนอย่างนี้ครับ เปรี้ยงเข้าไป ทีที่4บังคับมาตอนนี้เขาเรียกว่าลูกยัดไส้ ทีที่5จนเรียบร้อยนะครับ เอ้ย <coughs> ไม่ใช่ปึ้งปึ้งปึ้งโอเค ดังนั้นเนี่ยเวลาโดนเรือลุกเนี่ยตาที่3เนี่ยลุกปุ๊บ ตาที่4ควรจะหนีมานี่นะครับ ตาที่5เอาเรือมาตามลุกอีกทีหนึ่ง เขาจะลงไปยอหญิง8ไม่ได้แล้วลงไปตอนนี้ก็โดนม้าตัวนี้มาตีลุกถูกไหม ดังนั้นเขาต้องพุ่งไปข้างหน้านะครับ ถอยหลังไม่ได้แล้วพุ่งไปข้างหน้าอีก ตอนนี้นะครับม้าตัวนี้มันดีมันกันตานี้ไว้นะครับ เราเลยต้องเบี่ยงมาตีตานี้ โอเคนะครับจำได้ไหมทำไปกี่ทีแล้วนี่ตาที่5นะครับเรือลุกตรงนี้3ลุกเข้าไปตรงนี้4มาลุกนี่5เขากินขึ้นมาบังคับเขากินครับ เราเอาเรือ ลุกตรงนี้อีก ทีที่6เขาลงไปไม่ได้แล้วเนาะเพราะม้ามันเหยียบไว้ ต้องมาข้างหน้าอย่างเดียว ตรงจุดเนี้ย ถ้าใครเล่นหมากกลมาจนชำนิชำนาญนะครับกลนี้เขาเรียกว่าม้ามังกร ลุกตาที่7นี่น่าควรให้ต้องมาตานี้ครับ แล้วเอาม้ามาลุกตานี้ตาที่8สำหรับกลม้ามังกรนี่เดี๋ยว ถ้ามีเวลานะครับช่วงนี้งานเยอะพอควรและต้องติวลูกด้วย ก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะทำ เป็นอีกคลิปหนึ่งอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่คือ8ทีจนนะครับ8ทีคอมโบนะครับ ดูอีกทีต่อเนื่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ขุนวนอ้อมมาตายตรงนี้ ทีนี้เรามาดูประเด็นที่ว่าถ้าม้าขวางทำไมมันไม่ตายช้าลง จังหวะที่ 1 2 และ3ก็เหมือนเดิมเนาะ ทีเนี้ยถ้าเขาม้าขวางดูนะม้าขวาง นะครับจะเป็นยังไง3ทีแล้วนะ4ทีลุกเข้าไป ถ้าเขาลงไปตอนนี้ ก็จะโดนแค่5 6ตายตั้งแต่6ทีใช่ไหมนะครับเขาเลยต้องมาตานี้ใช่ไหมครับ พอเข้ามาตานี้เนาะ เมื่อกี้เราลุกที่3เมื่อกี้ลุกทีที่4ไปแล้ว ตาเนี้ยนะครับ เราลุกนี่ ทีที่5นะ พอเข้ามานี่ นะครับ เราลุกนี่อีกที6เขาต้องมานี่ ตรงนี้นิดหนึ่งเราลุกตรงนี้ได้เพราะไอ้ม้าตัวเนี้ยมันมาขวาง มันมาบังใช่ไหมมันโดนกินไปแล้วมันไม่มาขัดขวางการยืนของม้าตัวนี้ แล้วเราก็ลุกตรงนี้แค่7ที เป็นการยัดไส้ตำแหน่งนี้นะครับ จึงได้กล่าวไว้แล้วว่าต่อให้เอาม้ามาลอย ก็ หนีได้ไม่เกิน8ทีไล่ โอเคนะครับ ส่วนปิดท้ายเดี๋ยวเรามาดู ภาพมันๆในช็อตนั้นจากเกมจริงกันนิดหนึ่งแล้วกันโอเคครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์และสนุกสนานก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ notification notify หรือการแจ้งให้ทราบนั่นเองขอบคุณมากครับทุกๆคนขอให้มีความสุขกับการเล่นหมากรุกไทยครับ
เบี้ยมันกลับมาได้แล้ว
อุ้มเข้าไปดิ
ยังไม่ตายใช่ไหม
เออตายผมไม่รู้
ยังไม่มีฟรีนะ
เออเดินไป
เอาตายเลยนี่หว่า
เดินไปเดินไปเดินไป
ลุกตรงนี้ตายถ้าเข้ามาเนี่ยตาย
ตายไหม
ถ้าเข้ามาเนี่ยตาย
เอาไปดิจะได้จบเร็วๆเข้าไป
มา
ยัง
มันก็เอาม้าตีจบ
อาชาพาโชค
เรือยิงเข้าไปอีก
ไหนยัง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 
หมากรุกเขาเดินกันอย่างนี้
ยัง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 
FC เขาชอบ FC เขาชอบ
เรือเข้าไป
เดี๋ยว
เอาไง
เอา
เดี๋ยวก่อน
ระยะไอ้ชิบหายมันอยู่ตรงนี้
มันโดนตอนนี้
ไปไหน
เมื่อกี้เดี๋ยวทีละอันทีละตาทีละตา
มันก็โดนอยู่ดี
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้นี้เอาเรือออกไปก่อน
มา
เดินตอนแรก
เอาเรือไปไว้ไหนก็ไปก่อน
ผมไปไหนไว้นี่ไว้เพื่อ
ให้มันหลบขุนก่อน
นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยแกมันตามบังคับไงแล้วพี่ก็ยิง
ใช่
มันจนพอดีมันจน
นี่ไง
ใช่
พอดี
เลือกเอา
เดี๋ยวเรามีตาหนีสองตา
มันก็มาลุกเรือก่อน
มันมีลำดับกันนิดนึง
ไม่ ถ้าเรามาเนี่ยเราเสียม้าฟรีแต่เราออกนี้ได้
เอาไปเขาไม่เอาหมามึงแล้วเขาเอาขุนมึงแล้ว
ไม่ใช่ไปกินถึงได้ยังไงพี่ผมออกนี่แล้วไงกินไปถึงนี่ไง
ออกยังไงเล่าเอามึงเดินมึงเดินมึงเดิน
กินถึงนี่ไง ก็นี่ไงลุก
มึงเดินมึงเดิน
เข้ามานี่ไง นี่ไงกินเข้าไปไง
เดิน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 
เดินเดินเดิน
นี่ไง
เดิน
เดิน ลุกเข้าไป
ก็นี่ไงตายยังไง
เอามาลุกเข้าไป
ใจเย็นๆไง
มาลูกไหน
ลุกเข้าไป
ตายจริงๆด้วย
จนนี่บ้าเอ้ย
มุมนี้ตายสองครั้งแล้วพี่สามครั้งแล้ว
ก็มึงไม่ยอมปิดมึงไปกินเขาอยู่แล้ว
เอามานี่ใช่ไหม
เรือลุก
มันมีเรือลุกใช่ไหมมานี่ใช่ไหม
ยังไม่ตาย
ลุกนี่
ยัง
มานี่ นี่มันไม่ตายเหรอ
เรือลุก
โอ้โห
<laughs>